การซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าเป็นกระบวนการที่สะดวกและช่วยประหยัดเวลา นี่คือขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า หนึ่ง แยกประเภทผ้า แยกผ้าตามสีและประเภท เช่น ผ้าขาว ผ้าสี ผ้าบาง ผ้าหนา หรือผ้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ สอง อ่านป้ายคำแนะนำ ตรวจสอบป้ายคำแนะนำบนผ้า เพื่อให้แน่ใจว่าเหมาะสมกับการซักด้วยเครื่อง สาม ใส่ผ้าลงในเครื่องซักผ้า อย่าใส่ผ้ามากเกินไป ควรเว้นพื้นที่ให้ผ้าสามารถเคลื่อนไหวได้ในระหว่างการซัก สี่ ใส่ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้า ใส่ปริมาณที่เหมาะสมตามคำแนะนำบนผลิตภัณฑ์ซักผ้า ห้า เลือกโปรแกรมซัก เลือกโปรแกรมซักที่เหมาะสมกับประเภทของผ้าที่คุณซัก เช่น โปรแกรมซักผ้าขาว ผ้าสี หรือโปรแกรมซักด่วน หก ตั้ง ตั้งอุณหภูมิให้เหมาะสมกับประเภทของผ้า ถ้าไม่แน่ใจควรเลือกอุณหภูมิต่ำ เจ็ด เริ่มการซัก กดปุ่มเริ่มการซัก และรอจนเสร็จสิ้นกระบวนการ แปด นำผ้าออกและตากแห้ง หลังจากซักเสร็จแล้ว นำผ้าออกจากเครื่องซักผ้าและตากให้แห้ง ขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้การซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้ามีประสิทธิภาพ และช่วยรักษาคุณภาพของผ้าได้อย่างดีค่ะ